สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นการทำสีหม่นนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าในแบบของผมเนี่ยคือผมธรรมชาติเขาไม่เคยผ่านการย้อมใดๆมาก่อนนะครับ เป็นสีแรกในชีวิตของเขาที่เขาอยากจะทำสีหม่นนะครับ การทำสีนะครับ ก่อนที่จะมาทำสีร้าน sabaideecut เนี่ย ก็จะมีการตัดผมก่อนนะครับ จัดทรงก่อน ตกลงก่อนว่าจะเอาสีอะไร ตัดทรงอะไร เราก็จัดให้นะครับ มาพูดถึงคลิปนี้นะครับ ในแบบคนนี้ของผมต้องการสีหม่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำสีหม่นเนี่ย เอาง่ายๆเลยเราต้องปรับระดับสีผมก่อน โดยผ่านการฟอกนะครับ โดยการผ่านการปรับระดับสีผม ตอนนี้ผมจะปรับระดับสีผมให้ถึงระดับ 10 ก่อนนะครับ ถึงจะลงสีแฟชั่นที่ลูกค้าของผมต้องการ เดี๋ยวเรามาดูผลงานการฟอกกันนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่มุมแสงนะครับ อันนี้คือแสงไฟจากในร้านเนาะ ก็แล้วแต่คนที่จะมองเนาะ แต่ผมเทียบกับชาร์ตสีแล้วเนี่ย อันนี้คือระดับ 10 ของผมนะครับ ผมมีชาร์ตสีอยู่นะครับ ก็เทียบระดับสีผมคือระดับ 10 คือผมพร้อมที่จะลงสีแฟชั่น คือสีประกายหม่นที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผม มาดูผลงานกันนะครับ สีประกายหม่น จะบอกว่าเทามันก็ไม่ใช่เทานะครับ มันจะออกเป็นเขียวๆแบบเทาๆออกประกายหม่นนะครับ คือสีแบบนี้คือสีที่ลูกค้าสั่งกับผมอยู่แล้ว คือเขาต้องการอยู่แล้ว เขาโอเคกับสีนี้ เขาต้องการนะครับ เราในฐานะช่างทำผม เราก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มันคืองานศิลปะนะครับผม มันอยู่ที่ความชอบเนาะครับ ซึ่งใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ